สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่น พากินพาเฮ็ดพี่น้อง เจอกันกับแชนแนลเฮาคือเก่าครับผม ครับ มื้อนี้สิพาเอฟซีมาทดลองน้ำหยดคือเก่าครับพี่น้อง โดยที่บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะพี่น้อง ปั๊มคือเก่าครับ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแบบนี้ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดคือกันพี่น้องนะครับ เฮาก็สิมาเฮ็ดทดลองคือเก่าครับ ว่ามันสิไหลหรือบ่ไหลครับ ด้วยขวดนะครับ ขวดไอ้เป๊ปซี่ ขวดโค้กน้ำ ขวดน้อยเฮานี่พี่น้อง ใส่ขวดสามขวดนะพี่น้องครับ ใส่สามขวดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นแท่นขามันพี่น้อง เดี๋ยวไม้ไอติมก็ได้ หรือไม้เดี๋ยวยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ คือเราตั้งไว้เพื่อบ่ให้ขวดมันล้มพี่น้องนะครับ จังใดก็ก่อนที่เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องของคือเก่าครับ คนพากินพากินพาเฮ็ดนะ เอาไปลุยกันเลยพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำเลย ไปลุ้นนำกันว่าสิไหลหรือบ่ไหลครับ เอาอันดับแรกเราต้องมา อันนี้ก็เป็นขามันเด้อพี่น้องนี่ อันแดงๆนี่ครับ คือผมเอาใส่อันนี้เฮ็ดขามันครับ ใส่ไม้ใส่หยังก็ได้เบิดนะพี่น้อง อันดับแรกผมต้องมาตัดขวดนี้ก่อนครับ เพื่อที่เฮ็ดตัวรองน้ำเทิงๆครับ นี่ครับ ครับ ตัดตัวนี้ลงออกก่อนครับผม นะครับ ขวดแรกคือตัดตัวนี้ครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ บัดนี้เราก็สิมาเจาะรูตัวนี้เพื่อที่ใส่ นี่ครับ เจาะรูตัวนี้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่หัวแฮงผมฮ้าง ผมได้ใส่ไขควงนะครับ ลนไฟดาดเอา <laughs> เจาะเอานะพี่น้อง เจาะรูเอา นี่ครับ ไปใส่นี่แท่นตัวรองน้ำเทิงๆครับผม นี่ครับ ฝาตัวนี้บ่ต้องเจาะนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว โอ้ เจาะครับ แต่ว่าต้องเจาะทางใต้ก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเจาะยากครับ เอาเจาะตัวใต้นี่ก่อนพี่น้องนะครับ เจาะให้มันหลวมหลอดพอดีแล้วเราก็ยัดหลอดเข้าไปจังซี่แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมไล่เจาะไปก่อนนะครับ เสร็จ เจาะเสร็จเรียบร้อยก็มาหยอดกาวฮ้อนนะพี่น้อง ใส่แท่นก่อนพี่น้อง แท่นนี่เฮาสิเอาแท่นเอาอิหยังก็ได้นะพี่น้อง เอาไม้แบบใดก็ได้ครับผม บ่ได้จำกัดไม้เนาะ บ่ได้จำกัดขามันเนาะ เฮ็ดแท่งใดก็ได้ บ่ให้ขวดมันล้มพี่น้อง นี่ครับ ผมก็สิใส่เป็น เขาเอิ้นไม้เจ๊บอด แต่เฮ็ดแผ่นไม้เจ๊บอดนี่หยังนี่แหละพี่น้อง บอดๆนี่แหละ <laughs> ใส่ลงไปครับ นี่ตั้งลงไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วก็สิมาเจาะรูขวด กาเอาก่อนพี่น้อง กาเบิ่งก่อน อย่าให้มันมาหลายคัก เดี๋ยวมันสิล้มนะครับ ต้องเอาประมาณค่อนข้างแปะเคิ่ง แต่ว่าบ่ต้องเคิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ค่อนข้างแปะเคิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ต้องเคิ่ง แล้วก็สิมาเจาะรูก่อน เผาเหล็กจักหน่อยก่อนพี่น้อง <laughs> เผาเหล็กจักหน่อยก่อนครับ นี่เรียบร้อย ทีนี้ก็เช็ดน้ำออกก่อน เดี๋ยวมันสิหยอดกาวบ่แห้งนะพี่น้อง เดี๋ยวหยอดกาวร้อนเข้าไป เดี๋ยวกาวร้อนนานแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เอา ยิงกาวตัวฝานี่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเจาะ เพราะว่าผมเอาไอ้ไขควงไปลนไฟไว้อยู่ ได้ไฟร้อนจักหน่อยก่อนครับ หยอดกาวตัวฝาตัวนี้ก่อน เอา ยัดหลอดลงไปก่อนพี่น้อง นี่ครับ ให้มันต้องรอให้มันแห้งจักหน่อย คันมันบ่แห้งมันสิฟิวเลยพี่น้อง ถ้ามันฟิวน้ำแบบสิไหล ไหลบ่ค่อยดีเนาะ ลาสิไหลขัดๆ จักหน่อยนะ เจาะรูตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ เจาะรูเพื่อที่เอาไอ้หลอดใส่คือกันพี่น้อง หลอดตัวนี้เราต้องเอาหลอดใส่ตัวใส่ข้างล่างมันพี่น้อง ครับ เวลาเราใส่แล้วมันหย่อนลงมา เราต้องมีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิเอาหลอดตัวที่ฝาตรงเนี้ยครับ ยัดเข้าตัวนี้แล้วก็สอดออกทางนี้แหละครับ เจาะสองรูนะครับ ขวดนี้เจาะสองรูครับ ครับ เจาะสองรู แต่ว่าต้องยิงตัวนี้ไว้ให้มันแน่นๆ ก่อนพี่น้อง หยอดกาวตัวนี้ให้มันแน่นๆ นี่ครับ เจาะทะลุออกมานี่เลยพี่น้อง แล้วก็ดึงหลอดยาวเลยครับ หลอดตัวนี้เพื่อที่เอาไว้ตัวหลอดตัวบนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อาจสิเสียงบ่ค่อยดังดีปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮง เพราะว่าตอนนี้ผมเฮ็ดอยู่ตลาดพี่น้อง เสียงอาจสิมีเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวแหน่จักหน่อยเนาะ เสียงขึ้นเสียงลงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเฮาอัดอยู่ เฮ็ดอยู่ตลาดพี่น้อง <laughs> เฮ็ดอยู่ตลาดนะพี่น้อง มันก็เลยมีเสียงแหน่จักหน่อยนะครับ เฮาก็เจาะปากขวด เจาะฝาขวดตัวนี้นำครับพี่น้อง นะครับ แล้วเฮาก็จะนำหลอดตัวนี้มาเสียบนะครับ เพื่อที่เอาขวดตัวที่วางข้างบนนะพี่น้อง เฮาต้องเจาะแล้วก็หยอดกาวคือเก่าล่ะพี่น้อง นะครับ เจาะให้มันควนๆ จักหน่อย เพราะว่าไขควงมันน้อยกว่าหลอดพี่น้อง นะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ แล้วก็เอาหลอดไปเสียบตัว เฮายิงกาวแล้วเฮาก็สิเสียบขวดลงไปเลยพี่น้องนะครับ นำขวดตัวข้างบนลงมาใส่ เราตัดเอาประมาณ กะประมาณจัก ให้มันเลยลงไปหน่อยเดียวกันเนาะ บ่ต้องเลยลงไปมาก ประมาณสองข้อมือหนึ่งนี่แหละนะครับ นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวฝานี่ให้มันเสมอฝาเลยเด้อพี่น้อง นะครับ เนี่ยมันสิเลยเข้าไปในขวดตัวนี้ครับ ขวดตัวบนนี่สิเลยเข้าไป เวลาเราเสียบหลอดเข้าไปแล้วมันสิเลยให้เลยขวดตัวบนขึ้นไป แต่ว่าตัวฝามันเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ มันอยู่ขวดแล้วครับ นะครับ ไอ้ตัวที่ฝาตัวปิดตัวนั้นเอาพอดีครับ แต่ว่าตัวนี้เราต้องยัดเข้าไปให้มันเลยขึ้นไปประมาณจัก 2 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัดเลยเนาะ ตัดเรียบร้อยเราก็หยอดกาวเลยพี่น้องบัดนี้ หยอดกาวหยอดกาวโดยร้อนเนาะพี่น้องเนาะกาวเป็นแท่งอะนะพี่น้องใส่ปืนกาว นะครับแล้วเราก็ ซุบเข้าไปแล้วก็มาหยอดตัว เสื้อที่เอาไปใส่ขวดตัวบนนำพี่น้องนะครับทุกตัวต้องยิงกาว แต่ว่าใส่ฝาตัวนี้เรายิงเสมอพอดีเด้อพี่น้องนะครับ ใส่ฝาตัวนี้เราเสมอพอดีพอดีอย่าให้มันเลยลงไปกับฝาขวด นะครับ แล้วก็เอาขวดตัวบนนี่ครับขึ้นไปใส่นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้พี่น้องเราก็เอาขึ้นไปใส่ แล้วก็ต้องงอเข้าไปทั้งฝาตัวนี้แต่ว่าหลอดผมมันบ่ถึงนะพี่น้องเนี่ยผมต้องใส่สองหลอด ใส่สองหลอดต่อกันเอานะครับเนี่ยครับ เราก็สิใส่ตัวนี้เลยพี่น้องเนี่ยเราก็กะเบิ่งแล้วก็ตัดใส่ให้มันพอดีครับ ครับตัดใส่ให้มันพอดีกัน นะครับกาวนะครับตัดใส่ให้มันพอดีกันแล้วเราก็เสียบเข้าไปยิงหยอดกาวซะก่อน หยอดกาวร้อนเรียบร้อยเสียบเข้าไปดึงใส่หลอดตัวนี้ให้มันเสมอเสมอหลอดตัวนี้แหละครับ นะครับ เพราะว่าหลอดมันใหญ่คือกันเราต้องตัด ตัดถิ้มเลยครับเอาหลอดน้อยมาเสริมเอา เอาหลอดน้อยมาหยอดเอาหลอดน้อยมาเสริมยัดเข้าไปแบบนี้พี่น้องแล้วก็หยอดกาวนะ ครับ ครับหยอดกาวไว้แล้วยิง ให้อยู่ไปเลยครับบัดนี้ ทุกโตยิงให้แน่นเปี้ยเลยพี่น้องถ้ามันบ่แน่นนี่มันสิกาวมันฟิวนี่ น้ำมันสิบ่ค่อยไหลเลยพี่น้องครับผมนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็หยอดกาวหยอดกาวไว้อย่างแน่นเลยครับ หยอดกาวให้ดีพี่น้องหยอดให้ติดเบิดเลย ครับหม้องใดฟิวนี่เราก็ไปไล่หยอดใหม่พี่น้องนะครับ นะครับเดี๋ยวใส่แท่นแหน่จักหน่อยพี่น้องตั้งไว้ เพื่อให้มันเสมอ ให้มันเสมอดีๆนะครับแล้วก็ไล่หยอดไล่ยิงกาวให้มันอยู่เบิดซุหม้องเลยพี่น้อง อย่าให้มันฟิวครับไล่ยิงให้อยู่เบิดซุหม้องเลยบ่ต้องมีการฟิวอย่าให้ฟิวจักหม้อง ถ้าเกิดว่ามันฟิวปุ๊บนี่ครับ เกิดว่ามันฟิวปุ๊บนี่น้ำมันสิไหลบ่แรงพี่น้องไหลค่อยๆนะครับถ้ามันฟิวพี่น้องครับเพราะว่าแรงดันน้ำเราเอาน้ำใส่ขวดบนน่ะเราเทนะน้ำใส่ขวดนี้แล้วมันสิ มีอากาศอยู่ข้างขวดทางใต้นี่ครับ อากาศ ออกซิเจนมันสิไหลขึ้นไปอากาศว่ามันสิทั่งน้ำตัวนั้น แล้วก็เฮ็ดให้น้ำตัวนี้ตัวในขวดทางใต้นี่ไหลขึ้นข้างบนนะพี่น้องเนาะ ให้ลมมันขึ้นไปแล้วก็ อันนี้เราก็สิมาเจาะอีกข้างบนอีกตัวหนึ่งครับเจาะตรงนี้เพื่อสิเอาใส่หลอดแล้วก็เฮ็ดเป็นท่อน้ำไหลลงในไอ้ถ้วยที่เราเฮ็ดไว้เทิงๆน่ะพี่น้อง นี่ครับไหลลงในถ้วยตัวเทิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นะครับไหลลงเราต้องหยอดเฮ็ดเรียบร้อยกาเรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วก็จัดการเลยพี่น้องหยอดกาวเลยครับ นี่ครับเอาลงกายลงไปประมาณ2นิ้วหรือถึง3นิ้วก็ได้พี่น้องนี่ครับหยอดลงไป นะครับแล้วก็เฮ็ดให้มันแน่น กาวมันอยู่ตรงๆพี่น้องมันสวยๆจักหน่อยเนาะ นี่ครับตัวเทิงเราก็ ตัด หลอดคือเก่าเลยพี่น้องตัดหลอดแล้วก็หยอดกาวแล้วก็เอาไปต่อนะครับมันบ่ถึงเราก็ต่อเอาพี่น้องครับผม นี่ครับ ต่อเอานะนี่ครับเสียงฝนก็ตกนะพี่น้องเสียงฝนจากๆอยู่ เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับต่อให้มันถึงแบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้
ตอนนี้เฮ็ดอยู่ข้างนอกพี่น้อง นะครับฝนตกหนักเป็นไห้เลยเหรอ มืดตึ๊บเลยพี่น้องครับตอนนี้ ฝนตกหนักครับพี่น้อง ฝนตกบักแห้งเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับหลังจากที่เขาต่อใส่เรียบร้อยโอ้แต่ว่าเสียงฝนตกแห้งพี่น้อง นะครับ
เอาวันนี้เราเรียบร้อยแล้วเรามาทดลองกันเลยครับพี่น้องเทน้ำลงไปเลยพี่นั่นพี่น้องเสร็จเรียบร้อยไหลคือเก่าครับพี่น้องครับลองไปทำเบิ่งครับขอบพระคุณ
บัดนี้เหลือแต่เขา
FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ